สวัสดีครับพี่น้องชาว RC ทุกท่าน วันนี้นะครับเราจะมาทดสอบบินเฮลิคอปเตอร์ขนาด 700 กันนะครับ โอเคครับผมลำนี้เล่นแบต12 เซลล์นะครับใช้ 6 เซลล์อนุกรมกัน 2 ก้อนนะครับแล้วก็ตัว servo เป็น HV ทั้งลำนะครับ กล่องเป็น บีสเอ็ก นะครับผมวิทยุที่เล่นเป็นNV14 นะครับ Nirvana touch screen จอสีนะครับ แล้วก็เซต ให้เปิด idle ได้ 2 ระดับนะครับ ตรงนี้นะครับผม idle 1 แล้วก็ idle 2 นะครับ ถ้าบนสุดก็จะเป็นกราฟ normal นะครับ คราวนี้ปัญหาที่เจอก็คือ อาการหางโบกแล้วก็มีไหลขวานิดนึงนะครับผม เวลาเรา hop คือเราตั้งลำ hop นิ่งแล้วแต่หางเนี่ยจะมีการไหลขวานิดนึงนะครับ เดี๋ยวก็ต้องทำการปรับแก้ใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าตอนบิน อาการหางจะดีขึ้นไหมนะครับ จากอาการที่หางพอเวลาหางโบกเนี่ย มันบินเดินทางมันจะค่อนข้างน่ากลัวนิดนึงนะครับ โอเคครับผมไปลุยกันเลยครับสายบิ๊กเบิ้มเสียงสะใจมาก
เริ่มเลย ออกห่างตัวห่างตัว ปลอดภัยก่อน ระวังแบตด้วยนะ เราเทสก็หลายรอบแล้ว
ทีนี้ทดลอง idle หนึ่ง
ห่างตัวห่างตัว
โอ้หางแจ๋วมากเลยอ่ะ ก็ต่ำแล้ว
โอเค อันนี้เพลินไม่ได้นะ เรา เล่นกันไปหลายรอบไปแล้ว
กว่าจะลงตัว